ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณ เชิญทุกท่านได้ร่วม สักการะพระรัตนตรัยนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังมิ
ทุติยัมปิพุทธัง
สัทธาโสติภวะ วันตุเต
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขานับกันวันที่ 13 14 15 นะครับ ก็คือวันที่ เวลาญาติพี่น้องมีทั้งญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์และก็จีนครับเนื่องจากในช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์จะมีเป็นสสเนี่ยนะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณเนี่ยมัน ต่างระดับแก้ไขปัญหาจราจรจะได้มีขอน้อมรำลึกถึงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
สักหนึ่งชุดนะครับเพื่อที่จะมาถวายพระเดชพระคุณจำนวนหนึ่งชุดนะครับพระเดชพระคุณจะ นั่งอยู่ที่บริเวณ มณฑลวิมลนะครับได้เตรียมของถวายพระเดชพระคุณท่านจำนวนหนึ่งชุดนะครับจำนวนหนึ่งชุด และขอประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของรถ เป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับของท่าน ผู้ได้ส่งน้ำได้นำมาประดิษฐานไว้ที่มณฑปปรำพิธีณที่นี่ครับเพื่อที่จะให้พี่น้องพุทธบริษัทได้มา ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับและขอเรียนว่าให้ แก่ พี่น้องพุทธบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นใกล้ขอเรียนว่าที่จะ ได้มาให้แก่ พี่น้องพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายนะครับได้ มีความสุขครับท่านได้แจ้งยอด พระสงฆ์นะครับและจะได้จัดสรรของถวายนะครับถวาย วัดที่จะไม่จัดรถไปส่งคือวัดดอนรักนะครับ ทุกๆคนนะครับโดยมี การประพรมน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งจะเข้ามา รับน้ำพระพุทธมนต์นะครับได้ เข้า อย่างเป็นระเบียบนะครับอย่า แทรกเข้ามา ลำบากในการเข้าออกนะครับเพราะฉะนั้น เราเข้านะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านประพรมไปทั่วตรงนี้นะครับและก็ ถือว่า เราก็ได้รับน้ำพระพุทธมนต์ตรงนั้น
ท่านนายกองค์การบริหาร
รื่นเริงนะคะ ซึ่งก็อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสง